สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยวันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ด 2 ตัวล่าง รู้ก่อนรวยก่อนเต็งเน้นๆฟันชัวร์ๆค่ะ สูตรเป็น 2 สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยบวกหลักหมื่น3ครั้งบวก10ล่างและบวก4คงที่ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะเป็นหลักหมื่นบวกหลักพัน2ครั้งบวกหลักแสนและบวก6คงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดไทยเด็ดมาเลสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันค่ะเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น0บวก5บวก5บวก5บวก9บวก4คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ28ค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข8นะคะ สูตรที่2ค่ะจะได้เป็น5บวก1บวก1บวก2และบวก6คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น15ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข5นะคะ และเลขเด็ด2ตัวล่างที่เราคำนวณได้นั่นคือ85ค่ะ ก็เป็นตัวเลขจากสูตรนี้นะคะ ที่เข้าเต็มๆกับเลขเด็ด2ตัวล่างในงวดที่ผ่านมานั่นคือ85ค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณรู้ก่อนรวยก่อนเต็งเลขเด็ด2ตัวล่างในงวดที่30ธันวาคม 2566 เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะ ก็จะได้เป็น7บวก5บวก5บวก5บวก8และบวก4คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น34ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข4นะคะสูตรที่2ค่ะจะได้เป็น5บวก6บวก6บวก3และบวก6คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น26ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข6นะคะ และเลขเด็ด2ตัวล่างที่เราคำนวณได้นั่นคือ46ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็น64ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย